ได้บอกอ้ายเพียงแต่อัน
แล้ว
สบายดีเด้อพี่น้อง
เอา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 ยืนโอ้ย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 
สบายดีพี่น้อง
ปอกหน่อไม้น้ำกันพี่น้อง
ยืน
ไปได้มาพี่ไว้
เด้อ
เอ้ย
ไปเลย
มื้อนี้ย่ามาเล่นน้ำ
สบายดีพี่น้องโอ้
สวัสดีพี่น้อง
โดย
โอ้โหสิมาบ่ผู้แห่งกระสะ
ว้าตัวบ่ได้กิน
โพ
แน่
นทั้งโยนทั้งยางแหละ
กินดอกสวย
อืม
คักแล้วบ่ทันกระถิ่นลงล่างคุณยังก็ได้บ่ได้ยังแหละ
อืม
อืม
มาเก็บดูแห่งถิ่นดู
เออ เอาแหงว่าวแหงกระถิ่นบานี่
อือ
เอ้ยโจรจะเอ้ย
อ้าทำไมแม่แหงหายากหาเย็นอยู่
อืม
โอ้โหฝึกงอกฝึกงอกโอ้ยจะมันสิสร้างให้
เพื่อสิได้ได้แนงหนึ่งก็โอ้ย
เป็นเฮ็ดนางผ้าเนาะ
มึงดูให้เห็ดมึงดูเห็ดน่ะ
ห้ำ
ใส่บักบัว
นี่เด้อเปลือกมันใส่กระตาด้วย
คุณเด้เอาแหงว่าวแหงกระหวานบานี่
ให้พอมาพอมาลูก
มาพี่ไว้
โอ้
ไปพ่อจะพาไปลินเด้อ
ไปเลยเพ่เพ่มาเอาปองเงินเพ่
ตูนี่
เอาเงินไปลูกเอาเงินไป
เงินเงินเอาเงินเอาเงินเอาเงิน
เอาปองเงินขึ้นมามา
เอาเงินทงหญ้าเด้อ เอาเงินขายแตงโมเด้อ
ไปเอาเงินหาแตงโมไว้
เพ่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 
เอาเงินไป เอาถุงเถอะ
โอ้
จกถุงเผาอยู่แล้ว
ตูนี่
เขาอยู่แต่มาโห
ไปมาเผาธงไว้ใช้ธงน่ะ
อืม
เผาไปจกเผายืนอยู่ค่ะบ่เฮ็ดที่
คนกันดื้อคือกันเนาะ เอ
นั่นเด้สู้เอ้
ได้ดื้อ
้ย
ย
เออเออย่าง
ยังเฮิง
โอ้
ย่างไว้อีกได้บางเถื่อนะผู้ผู้
โอ้ โอ้
เมาเหล้าเว้ย
เป็นแต่หัว
เอาล่ะบ่
เออเออเออเมาเหล้าได้น่ะ
ฉี่ไปเลยพู
เออ
อย่างสามมื้อ
อืม
แต่ว่าเห็นอย่างอย่างนี่แล้วก็อย่างเลย
อืมว้าย
หันเลย
จักหน่อยก็เล่นแล้วบาดนี่
ว้าย
อืม
อืม
ยันโชดตารางกุอยู่
ระวังเด้อ
กูระว่ามันห่างโพดผนักนะคนผนักน้อย
อืม
เออผมก็กอดเอื้อยเลยสิไปนั่งหาแม่เลยสิ
อืม
เออนั่งอยู่
เฮ้อเฮ้อ
โอ้ยท่านั่ง
ได้
ฮะ
โอ้ยท่านั่ง
ถูจ้าพาลุงดู
ถ้าเห็นแม่นะนี่แหละถ้าบ่เห็นแม่อยู่ในบ้านก็อยู่ในบ้าน
เออ
มันบ่ได้สนใจ
อืม อืม
น่ะเห็ดอีกแล้วนั่นนี่เอ้ย
โอ้ยทำเอ้ยทำหน่อยเอ้ยทำหน่อยหน่อยไปนอนนี่เนาะบอกกี่โตก็ได้ลูกไปลูกเลย
เห็นอยู่ว่าเดือนสามแต่ว่าเดือนสามมันนี่บ่เดือนสาม
เอาตะกี้เห็นว่าเดือนชองซ้ำ
อืม
บุญน่ะ
เจ้าว่าแม่นเจ้าว่าจัก
อยากและ
โอ้ยเดือนสามเนาะมันก็เดือนนี้แล้ว
มาพาแม่เทน
แม่นวันที่เจ็ด
แต่คันเดือนสามวันที่เนี่ยก็ห่วยเดือนหน้า
อืม
แม่นแม่นเราเห็นอยู่ในของนักเรียนเตรียมทำทำความสะอาดเดินน่ะเด้
บุญยังก่อบุญน่ะ
บุญฉลอง
จะลองหัวแจก
คุณว่า
หมอลำเรื่องเด้อ
ฝึกไปเบิ้งเฮ้ยถามฝึกถามเบิ้งเฮ้ย
มันเรื่องและมือแรง
หาแม่เทนฮู้อยู่ดอก
ถูกแคนจองไว้พอดีเลยเด้อพอดีเลย
มันสามเดือนบ่
โอ้ยแต่ปีแรกแต่พอได้เกี่ยวเข่า
จะจองจะเฮิงเลยเนาะ
ไปจองกับพี่แล้วนี่พวก
หัวหน้าน่ะได้วงหยังหัวหน้า
เอราวัณ
ระวัง
เออคนแจ้งได้จะคนหมู่เด้ออีละวันน่ะ
อืม
ช่วยเลย
บ้านน้ำพอกน้ำพองเขายังหู
นั่งไปนั่งมาว่าอยากรับสูมันเย็น
เห็นมาอยู่นี่
อันนั้นเด้
เอ้ยบ้านโจตังตูนน่ะมักเบิดบ้านมาซะ
เอราวันน่ะ
อืม
คนบ่ได้งามคนที่จังชูงมันมันมันบ่ได้แต่งเพศน่ะ มันมาตอนบ่าบุญวางเบา
คงนะเฮ้ย
สังฆทานอีกไปเลาะเบิ่ง
เฮ้ยตัวเห็นติเฮ้ย
คน โอ้ยเห็นจริง ๆ แล้วกังเว้นคักๆไปเลาะเบิ่งเฉย
เนาะ คนสิงามบ่งามก็
มันบ่งามได้มันคนดำๆบัด
คายอ้อเขาเจ้าขึ้นไป
อืม
กลางคืนมามามาแต่งมันคือว่าดังดงแท้ๆแต่กี้ดังมันบ่เคยบ่เห็นดง
อ้า ว
คนงามย้อนไก่ยังงามย้อนนั้นคนเลยคนงามย้อนแต่งยังวะ
ว่าไว้แน่มึง
เออ
บ่ทันได้แกงก็กินแหละ
มันมันแต่งเพศก็คือบ่เห็นสูงเท่าใด
โอ้
คือว่าแล้ว
โห
ไปนั่งเบิ่งเขาเขาตั้งวงเขาอืมว่ะ
หาพวดอีกเลย
ตามเขาเบื่อกับตามซอย โอ้โอ้
เออ
อืม
อะไรโอ้ย
ทั้งตามทั้งเต้นทั้งยอดนำ
ตาม
อิหยัง
แล้ว
ตามเห็ดหอกาบกับโพดมันก็ตามซอยอ้าว
อืม
ไก่มาว่าในเฮ็ดหอกราบเบิด
อืม
เออ มีดมีดมีดเอ้ยน่ะ
อืม
เช็ด
หอกราบแล้วว่าพากันกินมันแสบเลย
กระโพดเจตวนเนี่ย
เออถูก
อืม
จะหัวเนาะ
เจ็ดตัว
แถวห่างๆซะ
ติอย่าติเด้อแขว่องคือเจ้าของกันยังวะ
อืม
รอบสองนี่ก็สิว่องคือกันแล้วนี่เธอมีแต่เธอนำ
มาไว้ อีด
ลงเลยเดี๋ยวนี้
ลงแล้วว่านนี่ก็ลงอีกครึ่งให้ว่าในลงให้หนึ่ง
แต่ก็สิลงไปเรื่อยๆบ่
แถวซื้อ
เออสิลงไปเลยจนเบิดทงละสามร้อยบาทพุ่นแหละ
อืม
โอ้เบิ่งคักเลยแกงหน่อไม้มันบ่พอแกงเด้อ
เบิดสามร้อยบาทแล้วก็ยาถุงสามร้อยบาทมันก็มันก็หลายเฮ้ย
อืม
ได้เป็นสไลด์ลอยขุม
กูทิมกระถิ่นนี่
เออ
อืม
มักถั่วก็ลงไปเครื่องให้ขอนให้เช้านี่
ปลาตัว
เอา ขึ้นโลกกระโตกกูไปนั่งกระโตกลงไปโลด
อืม
ไปขึ้น
เออว่าให้ขึ้นแล้วบอกบอกให้ขึ้นให้ขึ้นแล้ว
อืม
ขึ้นรถไป
จับกระโตกแล้วมันสิตี
อืม
นั่ง
อืม
เออ
เออ
อุ้ยผาอรหันต์
อุ้ยน้องใบใหญ่แท้
เอาไปเค้นมานี่
เออ
เอามาแค่ให้พระ
เออว่าพอเรียมาเบิ่ง
น้ำไม่ใหญ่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 สีดำ
นั่น
อืมมันคือ
โอ
อืม้
มันเห็ดน่ะ
นี่จะมาดื้อแท้นี่
อืม
ดู
เออ
โอนมังฮะอืม
ไม่เคี้ยวได้เลย
หน่อไม้น่ะลงตารางหมดแล้วแหละ
นี่จะสร้างว่า
แต่มันแล้วจะลงเก็บเอาแม่นบ่ใครว่า
อ้าวบ่
อืม
อืม
เดือนสิมาผูกผูกเขาก็เตรียมไว้แต่
ว้าแต่เดือนสิมานั่นเป็นเดือนสี่สิ
โอ้ยฉันยาเท่นมึงก็เว้าแล้วเว้ากันอยู่กันยังโอ้ย
สมัครกระทวนแล้วเนาะดำ
เออ
แม่นแหละเดือนสามวันที่ก็แม่นแม่นไปเดือนหน้า
เออ สมัครกระส่วนแหละแม่บอก
เออ
ไปเลย
เต้นไม่เห็นส่วนแหละ
บ่แม่นทั่วเลย
แห้วแล้วนี่
มันก็เสียงเป่งๆและขนาดบุญนครไฟเนาะเสียงประกาศ
เออก็ได้ยินแล้วเสียงนี่
อ่าเฉพาะเจ้าคือเตรียมไว้แต่สะ
โอ้ จะแม่นคักเนาะ
ลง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 ตรงนี้ ไปไว้
แต่ถามยังครูจอยบ่บื้อได้บุญน่ะบ่ เอาเลย
กูลงแต่ว่าว่ามื้อนี้นะสิ
อืม
บ่เหี่ยวเด้อเหี่ยว
ไปละได้บ่
อืม
โอ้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  โอ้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 
โอ้ยกูนายนะคนน้อยๆเด้ผู้ยุบอีแล้วยุบไปอีแล้ว
อ้าว
อืม
โอ้ยบักหำ
ว่าว่าก็เหยียบบ่แล้วเฮ้ย
เบิดพอดีทำไมนะบ่เหลือ
มัน
คันยอดสิคืออยู่เนาะ
อืม
อืม
มันคันหนวดมัน
อืม
อ้าแม่มากลายไปปากซองมื้อน่ะยอดหนึ่งจักสิแม่จักโลมื้อเอ้ยว่าซะ
ทำไมยังกระดอกกระเดีย
น้ำไม้ใหญ่นี่
อืมโอ
นี
โอ้ย
ลู่กตูดกูตาย เออ
เออฮุบเพิ่มอีก
หายเลยพี่ตัวนี้
คักเคย
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวไปช่องเบิ่งอยู่ตารางอยู่เด้อนี่
มันสิพ่อแกงตีนแน่นี่ บ่มันสิพ่อแกงบ่
ผู้สาวก็ต้องสาว
พ่อก็สิไปกิน
มือสิประหยัดกระเป๋าเอื้อยเลยเฮ้ย
เออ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 โอ้โอ้ยจะมา
เออ
โอ้โห
โอ้ย
ใจปากเขาเลยเออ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 
ดื้อแท้ฮะ
เนี่ยอยู่น้ำบ่ได้แล้วเนี่ยตรงนั้นมันคือโอ้ย
เออ
อืมถูกถูก
เออเออ
ไปแทงตาเอื้อยได้เลย
สิฟันนั่น
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
มังกรแน่นอนเอื้อยไปนี่ที่เป็นพยานแล้วบ่ฮะ
โอ้ยปุ๊บเออบ่นอนนะบ่อยากบ่อยากนอนน้ำนองแล้วว่าซั่น
ปุ๊บแล้ว ญาติแล้วอย่าน้องดื้อพูดคือไปนอนเลย
โอ้
โอ้นอน
เออเจ็บหัว
เออ อ่ะนอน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 ลงอ่ะนอนลง
แล้วแต่เธอเลย
นอนลงนอนลง
โอ้ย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 อ่ะนอนลง
นอนเร็วนอนเร็วนอนลงหันแหละเออเออ
อืมนอน
อืมโอ้ยจับพวงเนาะบ่อยากเบิดแล้วบ่มูน่ะมันยังอยู่
ยังอยู
ยังจะให้นอนเพิ่นนะติ
่ ตัวอันนั้นก็ยังยังอยู่
น้อยน้อยน้อยกินลูก
เป็นยังรอให้มันสุกก่อนอีกที
อืม
โอ้ย
เออ
โอ้ยเออว่าเขาหยอกแล้วนี่เนาะ
อืมแต่แท้เขาหายเพิ่น
อาทีมลงกระซ้ำเร็วกระซ้ำพุ่นพุ่นกระซ้ำทีมมันไปปอนลงไปไว้
อืม
เออ
หูจักอีก โอ้
ทำหน่อยนางหน่อไม้
ดีจ้ะ
ยังสิบ่จักมัน
โอ้จัก
ลุกลุกลุก
จักเบิดอะไร
ใช่อันนี้มันก็ยังได้
ไอ้ไปถิ่มหน่อไม้เด้อเอาไปใส่หน่อไม้เด้อ
เอาไม้พอเอาไม้พอมันก็ไปหายอยู่แล้ว
อ่ะไปไปใส่กระซ้ำผมไม่ใช่ไป
มันพอกินแน่
ง่าย
ห้างไปใส่ไปใส่กระซ้ำผมไป
ลงกระซ้ำลงกระซ้ำมาเร็ว
อืม
อื
อืม
โอ้
ถือกอยู่ไหม
ม
อืม
อะ
อืมเลยเลย
โอ้ย
หาเอาหน่อไม้ลงกระซ้ำก็เอาลงเฮ้ย
โอ้ยตายแล้วสู่
อืม
ยักษ์เลย
เป็นผาอรหันต์
อืมโยนลงโยนลง
อืมอืม
สะอาด
สิป้อนหน่อไม้เอื้อยอีก
ไปเด้อเมื่อน้ำยาไปยาจะเมื่อละไป
ไอ้บ่
มาลงมาขี่รถจักรไป
ไปมาขี่รถใหญ่เด้อ
ไปไปลงมาขี่รถจักรบึ้นบึ้นพู
ไปไหนแม่
มามา
ไปเอาเงินไปเอา
เอาไว้มาไว้
เอาใส่หน่อไม้แล้วเอาไปใส่กระซ้ำแล้ว
เงินเด้อ เอาเงินเด้อ
ไปไปเมื่อเมื่อ
ใส่กระซ้ำไป
ลงมาแต่ปะโตกนะ
กินได้ไหมทายานะคือไอกระดอกกระเดียที่เดิม
น้าซามกินยากินหนึ่ง
เอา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 สู้โอ้ย
โอ้ย
หัวลูกกู
อันนี้ใส่กระซ้ำไว้ ใส่กระซ้ำใส่กระซ้ำ
ไปไปลงมาไปเด้อเมื่อเด้อ
น่ะเขียนเลย
บู
โอ้ย
หำ
อันได้จะดื้อนะ
ไปเมื่อไป ไป
คือมันหูจักนี่ว่าวนะ
ไปเร็ว
เร็วมาเร็ว
เร็ว
แม่นะแม่
ไปไปลงมา
ไปแม่
ดึกกับบ่แม่นว่าบ่แม่นได้แม่นได้ดึกนี่ก็ได้
ไปขี่รถเด้อขี่รถ
แม่มึง
อันนี้ไปใส่กระซับแล้วใส่กระซับ
โอ้ยไปได้หมักแตงมานี่มาแต่ใช้เด้
ไปที่สวน
โอ้ยในชวนนั่นน่ะ
ปลูกหมักแตง
น้อย
อืม
อืมมันบ่ค่อยได้
เอานี่เอานี่เอาใส่กระซ้ำ
เป็นหมากเป็นหมากอ่อนว่ากินคุ้มกว่าผักกระเดาอ๋อผักแตงจริงนี่แหละ
เนี่ย เอามันคือขม
เออ เคยปลูกอยู่ได้ก็ไม่เท่านอนในสวนหัวเทียง
บอกมันคือขม
ๆยังลูกยัง
คมต้องเลือกถือถือมาแล้วก็เลือกถือมา
ยังลูก
มันบ่พอน้ำบ่หรือจังไง
นี่คม บอเป็น
ปัจจุบันน่ะเขาปลูกย่ามอันพลน่ะเด่นปลูกนะคะนองหัวเทียงน่ะปลูกก็ไม่
มันก็ยัง มันก็ยังอัน
เออ
เท่านอน
คม
แต่ว่า
คมเฮ้ย
อืม
อืม
หักเป็นแต่แต่ได้เฮ้ย
เป็นใหม่หมักน้อยๆฮะดิ
ก็เอามันสุกมันสิหวานแม่น
ซุกแล้วมันสิ
ทุกวัน
พอกินอยู่เขาอะ
เออบ่มาชุบปลาไข่ใหญ่อยู่
อืมตอนตอนมันอ่อนนี่ติ
บักโม่กับปลาสวนบ่ได้ดาวเอ้ยเผาจนพุ่ง
เขาแบะ
กา
จีกา
ฮะ
กาลงจิก
กา
อืม
กล้ากินหนมโง่
เออ
โอ้
ฮักก็สิเห็นพากันฮักก็สิเคยเห็นยังวะ
ลงไปนี่ ลงไปนี่มันซับหมากได้กระแดงโลด
มันซิกนะมันบินจิกบินขึ้นจิกลง
เออไปหาเลาะเบิ่งกันไปจอบมันแต่มันซับมันได้กิ๊บปิดมันนั่นโลด
เออ มันเธอแลนบ่ทันแล้วก็ปิดมาแล้วหมากมันจิก
มันคือควงแต่บ่เคยได้ยินนะ
ถ้าเราเห็นมันบินมาแล้วก็ไล่แล้วก็ใครแน่
ห้อยมันจี้กูจักมันเป็นจุดเป็นหยังนะ
เออ อันนั้นแล้ว
กาบ่น่ะไปจุดไปจุดน่ะ
มึงเศร้านี่นะเอาหมากตัวไม่ได้ไปจุดอะไรไปผ่าอยู่บ่
เออ
ป๋อแดงค่ะดี
อืม
มีแต่กาบ่จุดน่ะนะ
เออ
ควงเนาะบ่เคย
มันหูจักเนาะหมากแล้วมันสุกเนาะ
อืม
เต็งเลยว่าเฮ้ยเออมึงก็หูจักหมากชุกเนาะ
มาตรการนะ
ล้างหมากนะมันจิกหอดใจแดงๆ
เออ
มันผู้ใดจนสิคุ้งกาบทั้งหนึ่งพุ่น
บ่ลูก โยโย่จะเอามาใส่ได้อเฮ้ย
ซบกามันละแรงกว่าซบไก่เนาะ
โอ้ยจะเอากามาใส่อีกแล้วโอ้ยบ่ได้กินดอกคือคะแนนอืมจะเอากามาใส่ไปแหละ
มามามาไปอยู่นี่เลยปะ
ไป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 ยืนแม่ไป
ไปไหมบ่แล้วจักเทื่อดอกหน่อไม้กันนะ
เออ
บ่ได้กินดอกคะเดียวคุบกาพออีเลย
เอาอันเอากาไปเอากามาอยู่บ้านนี่
สั่งยาลง
เว้ยคุบกาพออีเลย
บ่ไห้บ่หยังกูซูซี่อย่างเดียว
อืมซื้ออยู่
อืม แล้วมันสมันสิเฮ็ดโลด
เห็นแต่ลูกบักร่อนมาเห็นมึงอีกคำเว้ย
อื ม
อันนั้นแล่นอันขนองบ่คงดินน่ะนะ
คันไปจอบหญ้าก็ไปเข่าตู้เสือผาในสวรรค์น่ะดิไป
เออ เออ
อ่า
ขึ้นนั่งอยู่เทิงพู้น
แล้วเราไปจอบ
อยู่สั่นสองตู้เสือผา
ไปจอบตอนบังคับเกิดเพราะว่าแล่นตามมันนั้น
เออ
เสียงสนั่นในไหลจับเพิ่นน่ะ
บ่ให้บ่หยังอีกยังวะ
อืม
บักยาวนะ
เด้อ
เออหัวโปหั่นแหละ
อืม
เว้าไปแล้วแล้วเว้าไปแล้ว
โอ้ย เป็นแล้วเฮ้ย
มันสามปีแล้วบ่เนาะ
มันสามปีกูอะไรสามปีประดำประมาณเนาะ
อืม
บ่
เว้าแล้วบ่
อืมมันก็สิได้
บ่แต่ตอน ตอนนั้นท้องอยู่ตอนแม่เฒ่าเสียน่ะ คือยังยังอันบาริลอนน่ะท่านท้องบ่
ไป อืม โอ้ยมันจนบักใหญ่
เนาะ
ไปจอบอยู่เมโซอยู่สวรรค์มันขึ้นหนังอยู่สั่นตู้ยังวะ